สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนที่หนึ่งวันนี้ค่ะบริเวณความกดอากาศสูงนะคะยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านช่องแคบมะละกา ต่อมาเป็นภาพถ่ายดาวเทียมค่ะและตอน สิบโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาค่ะ ต่อมาค่ะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดชุมพรตอนล่างๆนะคะแล้วก็ทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนบนค่ะหลังจากนี้ไปนะคะกลุ่มฝนที่อยู่ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดชุมพรนะคะก็ยังมีโอกาสเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรอยู่ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์หาดใหญ่ณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะปกคลุมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะกลุ่มฝนนะคะพวกนี้ค่ะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดตรังและก็สตูลนะคะส่วนกลุ่มฝนนะคะที่อยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะก็มีโอกาสเคลื่อนเข้าปกคลุมนะคะเคลื่อนเข้าฝั่งได้ค่ะในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็สงขลาค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก สำหรับอุณหภูมิสูงสุดเรียกว่าวัดได้ สามสิบสองจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแล้วว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ จะเห็นได้ว่าแหละว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจวัดฝนได้นะคะในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลงมานะคะจนถึงจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่สนามบินนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ ยี่สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน ทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรค่ะ จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงมา สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะ ถึงเสี่ยงภัยได้ง่าย แล้วก็คาดหมายอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยถ้าเป็นตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตรได้ค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนเรือเล็กที่ต้องเดินเรือนะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา ขอให้งดออกจากฝั่งออกไปนะคะ ในวันนี้อีกหนึ่งวันค่ะ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ได้ออกประกาศคำเตือนนะคะ เป็นฉบับที่เก้าค่ะ ฉบับสุดท้าย เตือนในเรื่องของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับกำลังค่อนข้างแรงค่ะ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ แล้วก็ทะเลอันดามัน ทำให้วันนี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงนะคะ แล้วก็ฝนที่ตกหนัก แล้วก็ฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะ ที่เสี่ยงภัยได้ง่าย แล้วก็สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ ขออภัยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ สูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตรได้นะคะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กที่ต้องเดินเรือตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา ขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อนในวันนี้อีกหนึ่งวันค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ การกระจายตัวฝนตลอดช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาส ในวันนี้ค่ะ สิบหก ไปจนถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่เป็นบางวัน แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ การกระจายตัวของฝนจะลดลงค่ะ เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สำหรับวันนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง